สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเดินเกมของด้วงป่ากันนะครับ และก่อนจะเข้าไปดูในเกมมารู้จักสกิลคร่าวๆของด้วงกันก่อนนะครับ ว่ามีประโยชน์ยังไงใช้ยังไงนะครับ สำหรับสกิลติดตัวของด้วงนะครับ เมื่อใช้สกิลโดนศัตรูนะครับ จะโจมตีปกติครั้งถัดไปสร้างความเสียหายกายภาพ 80 นะครับ สรุปง่ายๆก็คือใช้สกิลโดนจะตีแรงขึ้นนะครับ และสกิลที่1นะครับ ปล่อยตัวอ่อนออกไปโจมตีศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ 300 นะครับ พร้อมติดสัญลักษณ์ไว้ที่เป้าหมายนะครับ เมื่อโจมตีซ้ำจะทำให้สัญลักษณ์ระเบิดขึ้นนะครับ และสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 7% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ และจะเพิ่ม 1% ทุกๆ 50 โบนัสการโจมตีนะครับ และจากนั้นลด cooldown สกิลนี้ลง 3 วินะครับ และฟื้นฟู mana อีก 35 หน่วยให้กับตัวเองด้วยนะครับ ส่วนสกิลที่2นะครับ พุ่งไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ 390 แก่ศัตรูระหว่างทางที่เราโจมตีนะครับ และฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรา 250 นะครับ หากโจมตีไม่โดนฮีโร่นะครับ อย่างเช่น creep ป่าหรือ creep lane นะครับ จะฟื้นฟูเพียง 25% เองนะครับ ส่วนสกิลที่3นะครับ บินขึ้นเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ และเพิ่มความเร็วให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ และหากใช้สกิลซ้ำในระหว่างที่เราบินนะครับ เราจะสามารถพุ่งไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับ พร้อมสร้างความเสียหายกายภาพ 600 และก็บวกโบนัส AD อีก 250% นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับ จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ และพร้อมลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูที่เราโจมตีอีก 50% นะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ และพอเข้าใจสกิลคร่าวๆแล้วไปดูคอมโบของน้องด้วงกันเลยครับ ส่วนคอมโบของด้วงนั้นก็โคตรง่ายมากเลยนะครับ กดสกิล ulti เพื่อบินนะครับ แล้วก็ปาสกิล1ไปโดนศัตรูนะครับ แล้วก็เหยียบกระทืบพื้นนะครับ แล้วก็ตี1ที แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ คอมโบก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครจะใช้สกิล1นะครับ ในระหว่างบินนะครับ สกิล1สามารถโจมตีใส่ศัตรูที่เรา ต้องการโจมตีได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกได้นะครับ ในระหว่างการบินนะครับ พอเราเลือกศัตรูที่เราโจมตีแล้วก็ทำการเหยียบลงพื้นนะครับ แล้วก็ตี1ทีนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ ส่วนไอเทมของด้วงป่านะครับ ไอเทมชิ้นแรกผมจะออกเป็น Soul Reaver นะครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปรองเท้าผมจะออกเป็นรองเท้ากันสถานะนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าเร็วแล้วก็ออกได้เร็วนะครับ เพราะไอเทมชิ้นนี้ป้องกันสถานะ 35% นะครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Broken Spear นะครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้บวกพลังโจมตี 110 นะครับ และสกิลติดตัวของมันคือเมื่อไม่ได้โจมตีจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่อีก 10% นะครับ และสกิลติดตัวอีกอันนึงของมันคือเพิ่มเจาะเกราะ 40 นะครับ และจะเพิ่มทุกๆ 10 นะครับ ต่อ 1 เลเวลที่เราอัพขึ้นนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปผมแนะนำเป็น Oni Arm นะครับ ไอเทมชิ้นนี้เพิ่มความเร็วโจมตีลด cooldown แล้วก็พลังชีวิตอีก 600 นะครับ ส่วนสกิลติดตัวของมันคือหลังจากใช้สกิลนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีปกติครั้งถัดไปนะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือหลังใช้สกิลจะตีแรงขึ้นนะครับ และที่สำคัญสกิลติดตัวอีกอันหนึ่งของมันคือ เมื่อทำการโจมตีปกติรับความเร็วเคลื่อนที่อีก 10% นะครับ ตีแรงตีเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ไวด้วยนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ และไอเทมชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับสำหรับพอมาถึงไอเทมชิ้นนี้แล้วจะทำให้ด้วงแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เพิ่มพลังโจมตี 200 นะครับ และที่สำคัญสกิลติดตัวของมันคือเมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% นะครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มอีก 30% นะครับ และไอเทมชิ้นต่อไปผมแนะนำเป็นตายเกิดนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้เข้าใจง่ายๆก็คือสามารถเกิดได้ 1 ครั้งนะครับ เพราะว่าสกิลติดตัวของมันคือ หลังจากตายลง 2 วิฮีโร่จะฟื้นคืนชีพมาด้วย HP อีก 2,000 นะครับ และสกิลติดตัวอีกอันนึงของมันคือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือหลังจากตายแล้วเกิดขึ้นมานะครับ จะตีแรงขึ้นอีก 10% นะครับ และบวกเกราะ 120 นะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้สำหรับไอเทมที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นไอเทมเซตนี้เลยนะครับสำหรับด้วงป่านะครับ สำหรับรูนที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นรูนเจาะร้อยนะครับ Onslaught 10 Assassinate 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 นะครับ ส่วนพลังแฝงผมใช้เป็นพลังแฝงเซตนี้เลยนะครับ พอเข้าใจรูนไอเทมพลังแฝงคร่าวๆกันแล้วก็ไปดูวิธีการเล่น แล้วก็วิธีการเดินเกมในเกมกันเลยครับ
Something delicious this way comes.
Keep an eye on our light golem.
Take me to my prey.
ฟอร์เรนไม่ดูแดงให้นะครับ แดงหายไปแล้วนะครับ เราพยายามเวลให้4ให้ไวนะครับ เพื่อที่จะไปแก๊งอาเลนนะครับ 4แล้วนะครับ รออาเลนออกมานะครับ โบะ คอมโบ1ชุดไปเพื่อที่จะให้เลือดไม่เต็มนะครับ รอสกิลรีอีกรอบนึงเข้าไปได้ในป้อมเลยนะครับ ไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้ครับ เรียบร้อย
Dragon and Slayer have appeared. Retreat!
ฟอเรนไล่เพนไปเราก็ลอยเลยนะครับลอยมังกรเลย
An enemy has been defeated.
ฟาร์มต่อครับ พยายามฟาร์มให้ไวนะครับ เพื่อที่ต้นเกมจะเงินจะได้นำนะครับแล้วก็เราจะได้เล่นง่ายนะครับ
An enemy has been defeated.
เพื่อความเร็วบินเลยนะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สำหรับ skill 1ใช้ก่อนสไลด์นะครับ เพราะว่า skill 1มันจะเพิ่ม damage เวท 7% ของ HP สูงสุดนะครับ คือเอาเข้าใจง่ายๆก็คือจะตีแรงขึ้นนะครับ ถ้าใช้ skill 1นะครับ
An ally has been defeated.
ไม่ไหวนะครับ เจออเลน
An enemy has been defeated.
เหยียบ skill 1นะครับ ส่วน combo เร็วๆของด้วงนะครับ ulti บินนะครับแล้วก็ปา
An ally has been defeated.
skill 1 เหยียบแล้วก็สไลด์ออกมาเลยนะครับ เข้าเร็วออกเร็วนะครับ ฟาร์มต่อครับ
An enemy has been defeated.
Keep an eye on Slayer.
1 2 1 2 ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ
Attack Slayer. Rally!
เจอ mage แบบนี้ เหยียบ skill 1ฝันดีครับน้อง
Defeated an enemy.
พยายามดูตัวที่เลือดไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเราจะ combo ชุดเดียวให้ตายเลยนะครับสำหรับเลือดเต็มแล้วก็เข้าเร็วออกเร็วเพื่อที่จะลดเลือดมันก่อนนะครับ เรียบร้อย 1 ศพ เข้ามาในป้อมอย่างนี้ โอกาสรอดยากครับน้อง ฝันดีครับน้อง ส่วนวิธีการเล่นของด้วงนะครับ พอใช้ combo skill ไปหมดแล้วนะครับ พยายามออกมาจาก fight นะครับ อย่านัวอยู่ใน fight นะครับ ออกมาเพื่อที่จะให้ skill รีแล้วก็กลับเข้าไปใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่าตัวของด้วงนั้น skill ถือว่ารีเร็วนะครับ รีเร็วมากนะครับ
Ultimate!
ไปช่วยฟอเรนเอาป้อมกลางเลย นะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอาเข้าอาเรนเข้ามาอย่าง นี้
An enemy has been defeated.
แรงมากเลยนะครับขึ้นหัวเราทีเกือบตายนะครับ บินเสร็จ บินเหยียบ
An ally has been defeated.
บินเสร็จ skill 1เหยียบสไลด์ออกมาเลยนะครับ
Let's make this quick.
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ สำหรับสายฟาร์ม เจอแล้วนะครับเหยียบทักทายไปหนึ่งที รอ ulti รี cooldown นะครับ ulti รี cooldown เสร็จแล้วเหยียบสไลด์ออกจาก fight เลยนะครับ
Back.
ไม่นะ bye bye ไปแล้วนะครับ
Shut down.
ทีมเขามาเยอะเกินไปนะครับ เตรียมตัวหนีเลยนะครับ แบบนี้ ไม่น่าจะไหวนะครับ ฟอเรนอยู่ล่างนะครับ ทีมเขามา 5 เรามา 4 นะครับ เสียไป 2 bye bye ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เข้าไม่ได้นะครับ
An ally has been defeated.
เข้ามาเยอะมาก ทักทาย mage สักหน่อยสิ ไม่โดนนะครับ สุดระยะ skill นะครับ แอบครับ ไม่ให้เขาเห็นตัว
An ally has been defeated.
ถ้าชีเดินมานี่คืออาจจะตายได้นะครับ บินรอเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
มาแล้วนะครับเหยียบ ไม่ได้นะครับ ถอยออกมาก่อน แอบรอ skill รีครับ ย้อนว่าไงเรียบร้อย ไม่ได้นะครับ เข้าไปลึกกว่านั้นไม่ได้นะครับ มีทั้ง mage แล้วก็มีป้อมด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า กลับบ้านเลยนะครับ แบบนี้ ส่วนไอเทมชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับ ถ้าได้ดาบแดงมานี่คือแรงมากครับ บินมาแล้วอยู่ไหนครับ บินหาเลยนะครับ เหยียบหัวไปหนึ่งที ไม่ได้นะครับ ออกเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
รอ skill รี แล้วค่อยเข้าไปใหม่นะครับ บินแล้ว เหยียบหัวไปหนึ่งที เหยียบลมนะครับ รอ skill รีใหม่ครับ ยอนอาจจะตายได้นะครับ แบบนี้ เหยียบเข้าไปหนึ่งที เรียบร้อย จังหวะนี้เพนมานะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านแล้วครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่ไหวนะครับ ย้อนเหยียบไปหนึ่งที ไม่โดนเต็มนะครับ เฮ้ยมี ลืมดูนะครับว่ามีหวาดเมื่อกี้แอบไปป่า เพนมานะครับ เจอเพนไม่น่าไหวนะครับ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเพนตายไปหนึ่ง เจอใครไหมเหยียบเข้าไปหนึ่งที
An enemy has been defeated.
เอาละดาบแดงมาแล้วนะครับ ไปทดสอบ damage กันสักหน่อยนะครับสำหรับดาบแดงชิ้นนี้ ดักในป่าครับ เผื่อจะมีคนหลงทางมานะครับ เราจะดักเขาหรือเขาจะดักเรานะครับ ไว้มาดูกันนะครับ ทาชิ ไม่ไหวนะครับ ทาชิไม่น่าจะไหว เมจก็มานะครับ โอ้โห มาเต็มเลยนะครับ มาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ แบบนี้ ไม่ไหวนะครับ แบบนี้ มาทั้งหมู่บ้านนะครับ โดนลุมนะเมื่อกี้ กะจะไปดักเขาโดนเขาดักนะครับ
Enemy onslaught. Shut down.
บินครับ แอร์เอเชีย บินเหยียบเข้าไปไม่โดนนะครับ แอร์เอเชียหรือการบินไทยไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเหยียบไม่โดนก็น่าจะเป็นการบินไทยนะ
Team has destroyed a tower.
เพราะช่วงนี้เห็นว่าขาดทุน
Something delicious this way comes.
An ally has been defeated.
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ยังไงไปแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ เจอทาชินี่คือเหยียบแทบไม่เข้าเลยนะครับ
Two minutes longer.
An ally has been defeated.
เจอพวก เพนหรือยอนอะไรอย่างนี้นี่คือหมูหมูเลยนะครับ ฟาร์มต่อครับ เพื่อหาไอเทมชิ้นสุดท้ายตายเกิดนะครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนตายหมดนะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนดูนะครับ
Your tower has been destroyed.
แบบนี้อดใจไม่ไหวครับ ต้องเข้าแล้ว
Your tower has been destroyed.
เหยียบเข้าไป ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แค่นี้นะ ทำดีที่สุดแล้ว ทำได้แค่นี้
Let's make this quick.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
แอบกันนะครับ
Enemy ultimate.
เมจเข้ามาอย่างนี้ เหยียบเข้าไปเรียบร้อย
You have
1 ศพนะครับ
enemy.
คอมโบชุดเดียวให้ตายแล้วออกมาเลยนะครับ ถ้าไม่ตายก็ต้องออกครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่ สกิลอันติรีประมาณ 9 วิถึง 10 วินะครับ น่าจะ 9 วิมั้งครับเมื่อกี้ ถือว่าเร็วมากเลยนะครับ เข้าออก เข้าออก สำหรับพอได้ตายเกิดแล้วก็
Attack Slayer.
ซื้อเคียวรอไว้เลยครับ
Something to take flight.
Retreat.
สำหรับความพิเศษของเคียวม่วงนะครับ
Infinite Slayer has been defeated.
สำหรับความพิเศษของเคียวม่วงก็คือ ถ้าสมมุติว่าใกล้ตายนะครับ จะเป็นอมตะอยู่ 1 วินะ ครับ
Rally for a team fight.
Enemy onslaught.
เจอเพนนะครับ ฝันดีครับน้อง
Shut down.
เลือดน้อยๆแบบนี้ไม่กลับบ้านนี่คือเสร็จเรานะครับ เจอยอนอยู่บนนะครับ นี่ไงยอนจะไปไหนจ้า
I need backup.
เจอทาชินะครับ เจอทาชิวาร์ประหว่างทาง เสียดายมากครับ ทาชินี่คือต้อง
Your team has destroyed a tower.
ชิงจังหวะกันนะครับรอสกิลเรารีก่อนนะครับ ถอยๆออกมา สกิลเรารีแล้ว
An enemy has been defeated.
ยังไง ปาหนึ่งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้หนีครับแค่กลับมา
Your tower has been destroyed.
ตั้งหลักเฉยๆ ใจเย็นครับน้อง
Shut down.
ถึงจังหวะเมื่อกี้ถ้าเราจะตายเรายังมีตายเกิดอยู่นะครับ เราสู้ได้นะครับ แต่เราถอยมาเพื่อที่แบบว่าให้สกิลเราดีก่อนนะครับ ถ้ายืนตีกับทาชิตรงๆ
An enemy has been defeated.
เลยไม่น่าจะไหวนะครับ
Let's make it.
อ้าวเพื่อนเราจบแล้วนะครับ สำหรับนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครจะติชมยังไงสามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ